ใช่ไหม
ใช่ แล้วลุงท็อปด่าป๋า
เป็นพูดถูกแล้วด้วย
ถ่ายการกินดิ
แม่
ถ่ายการกินดิ
โอ้ยถ่ายแล้วค่ะพ่อ
แม่ วิดีโอนะ
เออวิดีโอ
จะถ่ายเต็มนะ
ป๋าจะชิม
จะถ่ายเต็มนะ
จะกินให้ดู
บะตะ ตะตะ
อืม
ตะตะ ตะตะ
อร่อยไหมคะ
แม่ ข้าอร่อยด้วย
ในก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งมีอะไรบ้างคะ
อืม อร่อย อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างคะ
มีถั่วงอกผักบุ้ง ลูกชิ้น เส้น
เสียงดังเกิน
อืม
อร่อยไหมคะ
ไป
โอปป้าอร่อยไหมคะโอปป้า
ร้านนี้อร่อยครับ ร้านนี้อร่อย
บ๊ายบาย
ป้าป๋าอร่อยป่ะ <laughs>
อืมเปอร์นี้ของเปอร์
อันนี้ของเปอร์
โอเค
นี่ของจริง
โอเค
ฮะ แกนี่
ทำไมอ่ะ นี่แหละ
เพิ่งกินไอติมมาเอง
กินตอนไหน
กินนานแล้ว
พี่จินต้องบอกว่าพี่จินเพิ่งกินข้าวมา
กินเพื่อนกินก้ามา
ครับกล้วย
ครับ ผม เพิ่งกินเพื่อนกินก้ามาครับผม เฮ้เลื่อนไปไหน
เปอร์อร่อยไหมคะ ย้อนแสง
อร่อยครับ อ๋อ
อืมไหนคนละแก้วสิ
ไม่ให้น้ำเลย
ร้อน ทั้งร้อนทั้งหิว
รอตอน
โอป้าใส่ใส่พริกกี่ช้อนคะ
ตอนตอน
สองครับ
ใส่สองช้อน อร่อยไหมคะ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ใต้ต้นไม้ครับ
หมู่สิบหกใช่ไหมคะ
อืม
ข้างๆ ข้างหลังโรงเรียน รัตนวิทยาคมเนาะ
ครับ
ตลอด
อืม
ตลอดมาก
เป็นไรพี่จิน อร่อยครับ
กินตลอดป้าป่า
น้ำซุปหวาน
กินไปด้วยร้อนไปด้วยกินตลอดป้าป่า อืม อืม
โอ้ย
อืม เจ๋งมากเลย
อ่ะอร่อยไหม
ชามนี้เท่าไหร่คะโอปป้า
อะไรนะ
ชามนี้เท่าไหร่คะ
ชามนี้สามสิบบาทเองครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ถ้าพิเศษล่ะคะ
สามห้าครับ อันนี้ก็สามสิบบาท
อันนี้สามสิบบาทนะคะ ลูกชิ้นเฉยๆ
อืมมีถั่ว
กินได้
ถั่วพริก
อร่อยนะถั่วพริกนะแต่ว่าตีนกินไม่เป็นหรอกตีนไม่เคยกินถั่วนั้น
อืม
มือใคร
อืม ถ้าเกิดแจ้งป้าป๋าระวังป้าป๋าตีนะ
ร้านนี้เปิดประมาณกี่โมงคะ อบ อบอบ
ห้าโมง
ไม่ใช่อบป้านะ อบอบ
โอ้โห
เปิด ตีสี่ครึ่ง
ปิดตอนไหนคะ
ปิดตีสาม
ปิดตีสาม เอาจริงๆแล้วร้านนี้เปิดประมาณช่วงเช้า เก้าโมงสิบโมงนะคะ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็จะหมดแล้ว หรือถ้าขายดีจริงๆตอนเที่ยงก็หมดแล้วค่ะ
อืม
อันนี้ผู้จัดการไม่ได้กินข้าวเช้าเหรอคะ <laughs> ผู้จัดการหิวมาก
ไปกินอะไรตอนนี้ อยากดูดูตัวอื่นเลย
อะไรลูก
ร้อน มดแดงเหรอ
น้ำตาไหล
กันเหรอ
แซ่บมาก
โวยวาย โวยวาย
ไม่ได้ถ่ายก็ไม่
ไม่ทราบว่า โวยวายทำไมคะ โอ้ยแต่ย้อนแสง โวยวายทำไมคะ เป็นไรคะ โวยวายทำไมคะ ร้านนี้บริการน้ำดื่มเองนะคะ
อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ
ฉันหิว แต่แม่ไม่พูดว่าฉันหิวล่ะ
อะไรนะคะ วันนี้พี่โอตินจะทำคอนเทนต์อะไรคะ
ไม่ได้พูด
เอา
มันไม่ทำวุ้นเหรอวันนี้
ป้าป๋าร้องไห้
ทำไม
เผ็ด
หยุดกินได้แล้วกินว่าร้อนอ่ะโอ้
โอ้
ยาวเหมือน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 ไอ้ว่าตาตัวยาวเลย
เหมือนยีราฟปะ
ยีราฟ ไอ้ดูตาตัวยาวอ่ะเป็นว่าไอ้ดูตาตัวยาวอ่ะ มันจะตายาวแค่นี้ไอ้ดูตาตัว
คำสุดท้ายค่ะ
กินแล้ว เออ แม่ ป๊าป๊าเออ เต๊ะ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 
บ๊ายบายค่ะ